สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาหาเห็ดกันนะครับ มาหาเห็ด คลิปนี้มาหาเห็ดนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดแถวๆนี้นะครับ ผมเลาะมาแล้วนะครับ แต่ไม่มีนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามองไปก็จะเห็นนะครับ ถ้ามีเนาะ มาหาเห็ดครับ หิมห้องนะครับ เรามาอุ้มนี่นะครับ อุ้มนี่ เอาเบิ่งเอาพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วครับ นี่ครับ หนึ่งดอกครับ เจอแล้วดูว่ามีอีกไหม ไปดูว่ามีอีกไหม ไม่มีเลย หมดแล้วนะครับ ที่ไม่มี มีดอกเดียวนะครับ มีดอกเดียว มีดอกเดียวครับ อืม นี่นะครับ มีดอกเดียวเท่านั้นนะครับ อืม ได้แล้ว นี่นะครับ โอเค มีดอกเดียวนะครับ เพราะว่าฝนไม่ดีนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ